ใกล้บ้านเลย ไม่รู้ดับได้สำเร็จหรือยัง เหตุเกิดตั้งนานเพิ่งจะออกมาดู ไม่รู้ดับได้หรือยังนะตอนนี้ ควันเริ่ม ไลฟ์ชัดหรือเปล่าเนาะ กล้องก็ไม่ค่อยดี ตอนที่มันเกิดหนักๆลืมถ่าย ออกมาดูออกว่าจะมา ออกมาดูระเบียงโอ้โหใกล้บ้านตัวเอง แชร์แชร์แต่ในข่าว แชร์แต่ในข่าวที่ไหนได้ใกล้บ้านตัวเองนี่เอง โอ้โห เหมือนควันมันจะเริ่ม ไอ้นี่ไปแล้วนะ ควันมันมันเหมือนจะน้อยลงไปแล้วแสดงว่าเขากำลังควบคุมได้แล้วมั้ง ก่อนหน้านี้น่าจะ โอ้โหน่าจะหนักอะ่ะไม่ได้มาถ่าย ดูแต่ในเฟซ ที่ไหนได้โอ้โหบ้านตัวเองนี่เอง โอ้โห กล้องกล้องในเฟซชัดหรือเปล่าไลฟ์ โทรศัพท์มันไม่ค่อยดีโอ้ยมือก็สั่น ควันเหมือนเบาบางลงไปแล้ว ควันนี้เขาว่ามีพิษนะไม่รู้ว่ามันไปทางนู้นน่ะ นู่นน่ะ ดีนะมันไม่มาทางนี้ถ้ามาทางนี้ต้องอพยพเลยอ่ะ ต้องออกไปอยู่ที่อื่นก่อน ดีที่มันควันไปทางนู้น โห ถ้าควันมาทางบ้านนะ เออแย่แน่เลยอ่ะ ไม่รู้โทร ไม่รู้ไอ้ไลฟ์นี่ชัดหรือเปล่าเห็นชัดหรือเปล่า อุ้ยควัน ควันอย่ามาทางนี้นะควันเริ่มไม่นี่แล้วอะ มาถ่ายช้าเกินไป นึกว่าจะมองไม่เห็นเนาะที่ที่ไหนได้ใกล้บ้านตัวเอง โอ้ my god หูตอนที่มันปะทุมันน่าจะแบบ ดำ มืดตึ๊บเลยอะมันน่าจะแบบ ใหญ่ดำอะ สงสัยเขา ควบคุมได้แล้วมั้งเนี่ย อะไรวะใกล้บ้านตัวเองดูแต่ในเฟซโอ้โหที่ไหนได้ มาดูตรงนี้คือ สารพิษก็เหม็นอยู่นะ เหมือนมีกลิ่น กลัวเหมือนกันสารพิษเขาก็ประกาศ ว่าให้ใส่แมส สูดดมเข้าไปแล้วมันจะเป็นมะเร็งอะเขาประกาศ ซูมได้เท่านี้ อืม มือก็สั่นสั่น หูยโชคดีที่ควันไปทางโน้นน่ะ ถ้าควันมาทางนี้นะ ไม่รู้จะไปไหนเนี่ย ควันเริ่มควันเริ่มไม่นี่แล้ว แต่ก็กลัวอยู่นะกลัวกลัวเราสูดดมเนี่ยอากาศชั้นบรรยากาศ พอมันสงบแล้วเพิ่งจะมาเห็นเพิ่งจะมาถ่ายเอ้านี่มันอยู่ใกล้บ้านนี่หว่า ตอนที่มันเกิดก็ไม่ได้มาดู ไม่ได้มาดูระเบียง อันนี้มองไม่เห็นหน้าจอเลยเนี่ยมือก็สั่นสั่นเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้มือสั่นจัง มือยังสั่น ขอให้ดับได้เร็วๆเถอะ น่าจะดับได้แล้วนะ ไม่พุ่งแล้ว ควันไม่พุ่งแล้ว อุ้ยลืมมาถ่ายตอนที่มันกำลังไอเนี่ย ปะทุอ่ะ ควันเริ่ม ไม่รู้กล้องชัดหรือเปล่านะเนี่ย กล้องก็โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยดี ไม่รู้ชัดเห็นหรือเปล่า ควันหันมาทางนี้นะ อือหือมันก็ใกล้เกินไปไหมเนี่ย ใกล้เกินที่อยู่เราไหมเนี่ย กลัวควันอะ สูดดมเข้าไป